ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวพี่น้องจะมารีวิวสบู่ seaweed นะคะ นี่เป็นสบู่ seaweed ของพี่น้องเองนี่ ตัวนี้จะมีมานานแล้วได้ประมาณสามปีแล้วนะคะ แล้วก็ สรรพคุณของมันก็คือจะช่วยเรื่องกระตุ้นคอลลาเจนของผิว แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว แล้วก็อีกอย่างนึงก็จะช่วยเรื่อง เอ่อเพิ่มความชุ่มชื้น เพราะว่าสาหร่ายนี้มันจะเป็นตัวที่ทำเรื่องความชุ่มชื้นให้ผิวแล้ว แล้วก็ใครที่ผิวแห้งผิวแตกลายอย่างเงี้ยใช้ได้เลย แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวนะคะ เดี๋ยวพี่น้องจะลองรีวิวให้ดูอ่ะให้ดูที่แขนก่อนนี่ทั้งสองข้างนะคะ เดี๋ยวทิชชู่ลองให้ดูเดี๋ยวใครจะหาว่าแบบเฮ้ยพี่น้องทาอะไรหรือเปล่าวะอะไรอย่างงี้อันนี้ นี่นะคะ เราจะไม่มีแบบ อ่ะเผื่อใครจะคิดว่าเอ้ยพี่น้องทารองพื้นที่แขนหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีเลยนะคะ แค่เพียวๆถูอยู่เลยนะ นี่นะคะโอเค เริ่มเลยนะคะ ก็คือพี่น้องจะฟอกแขนข้างนี้ก่อนนะ ดูเลย นี่ นี่จะมีโลโก้ของ Nongnaka ด้วย เวลาถูนะคะอย่าอย่าแบบอย่าถูแบบเวลาอาบน้ำค่ะอย่า อย่าแบบ อาบอาบเพื่อให้ผ่านไปทีอะไรเงี้ย พยายามเน้นถูให้เป็นวงกลม มันก็จะช่วยเรื่องการแบบขจัดคราบขี้ไคลอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยลดเรื่องแบคทีเรียนะคะ หรือพวกเชื้อโรคอะไรเงี้ย สามารถฟอกได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวนะคะ แต่วันนี้ฟอกหน้าไม่ได้แต่งหน้าสวย สำหรับคนผิวแห้งนะคะในใกล้ใกล้หน้าหนาวแล้วเหมาะมาก ปลอดภัยแน่นอน ถามว่าฟอกแล้วมันขาวเลยไหมก็ ถ้าเราทำสม่ำเสมอแล้วก็หรือว่าใช้ฟอกตัวสม่ำเสมอนะคะผิวก็จะปรับให้ขาวขึ้น นะคะ โอเค ดูนะคะ ผิวใสขึ้นมาทันที เห็นไหมคะ มันแค่ฟอกสบู่นะผิวก็จะใสขึ้นมาทันที โอเค เห็นความแตกต่างนะคะ คือช่างกล้องก็ไอ้นี่ ยกหัวสับ นี่ค่ะดูจากมือก็ได้ค่ะ ค่ะแล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะอีกทีอ่ะ โอเคนะคะพี่น้องขอฝากสบู่ของพี่น้องด้วยนะ ฝากไว้ในอ้อมกอด ขอบคุณค่ะ